พร้อมหรือยังที่จะพัฒนาโรงเรียนไปกับเรา นโยบายข้อที่ 1 TUS Got Talent เราจะสนับสนุนทุกกิจกรรม ทุกความสามารถ เพื่อไปต่อยอดและเข้าร่วมการแข่งขันภายนอกโรงเรียน นโยบายข้อที่ 2 TUS Role Model ดาวเดิมที่เกิดจากการนับแต้ม หรือเรื่องที่หน้าตาจะหมดไป เพราะเราจะเฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเราไม่กำหนดเพศ แต่ความสามารถกำหนดคน
นโยบายข้อที่ 3 หากวันนั้นของเดือนเป็นเรื่องที่ยาก จะดีกว่าไหม ถ้าเราเตรียมไว้ให้คุณ นโยบายข้อที่ 4 เราจะเปิดโอกาสให้คุณได้ฝึกการขาย โดยการนำสินค้าที่คุณเบื่อแล้ว แต่ยังใช้งานได้อยู่ มาขายในตลาดนัดมือสองของเรา
นโยบายข้อที่ 5 เราทำขยะให้มีคุณค่า โดยจะมีถังขยะแยกตามชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนแยกขยะและนำมาสร้างรายได้ในการทำกิจกรรมต่างๆ
ไม่ขายฝัน
ทำทุกสิ่ง
เน้นความจริง
พวกเรา
พรรคชีโรยหน้า
เข้า
อย่านะคะ อย่านะคะ อย่าให้รู้นะคะว่าไม่เลือกเบอร์ 4 เดี๋ยวแม่ตีตายเลย